ชิปหายเกมเมอร์ขอนำเสนอ Sons of The Forest ไม่มีการพากย์เสียงอะไรทั้งนั้นแหละ เพราะว่าฉันมาที่นี่เพื่อเสพบรรยากาศกับเพื่อนๆนะนะ หรอ อ๋อได้ยินไหม ไอ้หินสอบแล้วเปลี่ยนตอบกูด้วยพวกมึงอยู่ไหน อันนี้ใครอะ Rick Missing คนหายเหรอ น่าจะเป็นคนหายนะ วจิน่าพลับตัน บาบาร่าพลับตัน พลับสันปะวะ พลับฟอร์ด พลับตันอะไร เสียงแม่งโคตรทหารเลย นี่เรากำลังมาทำภารกิจที่ไหนครับเนี่ย เออแถมฝนก็ตกด้วย นี่เป็นเกาะ เนี่ยจะเป็นเกาะที่เราไม่เคยพบเจอมาก่อน มันช่าง มีแต่ป่ารกทึบ มีแม่น้ำลำธารฝนนั้นชื้นแฉะ ที่นี่ไม่เหมาะกับการ อาศัยเลยด้วยซ้ำแต่ว่า เธอคนนี้เป็นใครอ่ะ ทำไมช่างตราตรึงหัวใจเหลือเกิน ฉันคงต้องตามหาเธอสินะ อายุยี่สิบ โอเค นึกว่าแบบมีมีลูกตั้งแต่เด็ก ลูกสาวสวยอย่างงี้ไม่เป็นไรนะครับคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวผมช่วยหา เผื่อไว้เลย แล้วพวกมึงนี่ไหวไหมเนี่ย อันนี้มึงดูอะไรอ่ะมึงแอบเล่นเกมปะเนี่ย เอ้ยเควินเควินดูหน่อยดิมันเล่นเกมหรือเปล่าวะโอ้ยทำไมมึงตาโตจังวะ มันแอบดูอะไร เฮ้ยเฮลิคอปเตอร์ลำนู้นน่ะ รายงานหน่อยเด้ ฮะ อยู่ไหนอ่ะ เห็นคนว่า ฉันมันไม่ตอบ โอ้ชุดเรานี่ค่อนข้างจะไฮเทคเลยนะครับเนี่ย Cutscene อย่างนานอ่ะ
เนี่ยเหรอ
เฮ้ยได้ยินแล้วเฮีย
ฮะอะไรวะ
กูนึกว่าพวกมึงไม่เงียบกันแบบไม่คุยกันเฮีย
กู
ฮัลโหล สาวเปลี่ยน
อันนี้คือพูดในวอกกี้ทอกกี้เหรอวะ
ใช่ใช่เราคุยกันในทอกกี้อ่ะ
ได้ยินเสียงวะเสียงวะ
ดีนะดีนะ
ฮัลโหลได้ยินแต่เสียงในวอกกี้ทอกกี้เสียงโคตรแย่เลย
เอ่อเพราะว่ามึงอยู่เฮลิคอปเตอร์คนละลำกับกูเปล่า
แล้วก็ ได้อยู่
มึงมึงอยู่เฮลิคอปเตอร์ลำไหนอ่ะ
อันนี้คือมึงได้ยินกูใช่ป่ะแค่หยิบขึ้นมาก็พอ
ได้ยินได้ยินใช่ใช่
กดยังไงวะวอกกี้ทอกกี้
งั้น กูตั้งปุ่มก่อน
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราจะขวานมาจากไหนอ่ะ
มึง มึงคุยกันได้ยังไงในเมื่อกูยังอยู่บนเครื่องบินอยู่เลย
ไม่ได้ยินว่ะ
เราไปหาที่สร้างบ้านดีๆกันเถอะ
ตอนตอนเท้าออกมาโคตรเท่เลยว่ะเอ้ยมันแบบไม่มีเสียงดึงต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 ึงอ่ะ
กูเจอคนป่ามาละ
เป็นไงโอ้ยเชี่ยเอ้ย ไอ้เหี้ยแล้วมันดูมันจุดๆได้ด้วยนะว่าเพื่อนเราเดินทางไหน เฮ้ยนี่ยากสุดนะเนี่ยไม่เห็นมีตัวอะไร
โอ้ย พอจะมืดไอ้เหี้ยพอจะมืดแล้วแสงแสงแม่งอย่างมืดเลยอ่ะเอ้ยเฮ้ย มองไม่ค่อยเห็นแล้วถ้าไม่มีจุด A จุด C นี่คือไม่รู้เลยพวกมึงอยู่ไหน
โอ้ข้างล่างข้างล่างมีคนป่า
ล่าเลยป่ะล่าเลยป่ะ
มัน
เฮ้ยควัน
มันมืดอ่ะมันมองไม่ค่อยเห็นเลยว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมกูเห็นควันไฟอยู่สามที่เลยอะ เนี่ยควันไฟมีสามที่เลยเว้ย มึงเลือกเอาอยาก
ลองไปดูไหมควันไฟตรงนู้นอ่ะ
มึงยังมึงเลือกเอาว่าอยากจะกิววอลตรงไหนอะ
โอ้แต่มัน เราในข้างล่างเนี่ยมันมีคนป่าวิ่งไปวิ่งมาอยู่แต่มัน แต่มันมืดเกิน
เฉย มันมืดเออมันมืดมองไม่เห็นอะนอกจากนอกจากแสงไฟจากหน้าพวกเนี่ย
คือภาคนี้ไม่ไปถ่ายมันเป็นแบบนี้ด้วยนะ
ป่า
รถเต้น
ฮัลโหลฮัลโหล
ไอ้นี่คือถ้าเราจุด ถ้าเราจุดไฟแบบนี้มันจะมันจะมองข้างหน้าไม่เห็นเว้ยมันจะเห็นแต่รอบๆตัว
เฮีย เอาเชีย อ่ะ
ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้ามีคนป่า
ไม่มืดไม่มืดจัดเลยอ่ะ
เสียงมันแย่เกินอะดิ
เออ
ระบบเสียงมันอะ
สมจริงเกินอ่ะโทษทีทุกคนกูเลยต้องมาคุยใน Discord อ่ะ
แต่ ถือไฟนี่คือข้างหน้ามองไม่เห็นจริงนะเว้ยเนี่ยคือหลังจากไอ้ต้นไม้ข้างหน้าคือกูมองไม่เห็นอะไรเลยอะ
กู มึงไม่เห็นใช่ปะกูก็ไม่เห็นเหมือนกันถ้ามึงไม่ถืออะไรมาเอ้ยมึงอยู่ไหนเนี่ย
ไม่เดี๋ยวพี่แจงมุมด้วย
เย้ยเฮ้ยโอ้ยสมจริงเราเก็บได้ป่าวะ
เก็บได้ป่ะ มันมีแมงมุมด้วยนะเว้ย
เก็บไม่ได้อะ
แต่เลือดกูเหลือครึ่งหลอดแล้วว่ะ
เหมือนกันเลย
เราลองสร้างจุด save สักจุดก่อนไหม
ทำไมแบบว่าเลือดครึ่งหลอดแล้ววะเรากินเบอร์รี่มากเกินไปเหรอ
ไม่อะเมื่อกี้กี้กูโดนอะไรแทงหลังก็ไม่รู้
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้คือสงสัยอะต้องกินก่อน เฮ้ยอันนี้กินได้อันนี้กินได้
แต่นั้นกินได้กินไปละเราลองสร้างไอ้นี่เปล่าจุด save ตรงนี้แล้วไอ้ไอ้ม่วงๆตรงนั้นคืออะไรหรือเราไปดูเลยมืดๆอย่างเงี้ยแหละตื่นเต้นดี
อ้าวเฮียไปปะล่ะ
<laughs> ระวังตกน้ำผานะเนี่ยมันมืดแบบมองไม่เห็นเลยอะ
เฮ้ย น้ำน้ำกูจะเต็มหลอดอยู่เลยอะ ไหวอยู่อย่างน้อยเกมนี้ก็ไม่มีน้ำสกปรก
กูไปลองทดสอบมาแล้วเมื่อกี้นะ
ลูกไอ้
แม่งกินน้ำแล้วเป็นไข้
ลูก
อ้าว
ลูกลูกม่วง
ลดแม็กเลือดตอนนี้กูเหลือประมาณหนึ่งในสี่อ่ะ
มึงมึงต้องลองมึงต้องลองกินไอ้ตรงเนี้ยน้ำที่มันมีปลากระโดดไว้ธดามันน้ำสะอาดอะ
นั่นแหละกูกินตรงนั้นแหละ
ไอ้เด็กในนี้บอกว่าเห็นแล้วไอ้ม่วงๆนี่มันคือนี่นี่หว่า
เอาเหรอ อะไร
นี่ข้างบนเนี่ยเห็นป่ะ
อ๋อแต่เราสามารถเอาไป
มันเป็นเกียร์เป็นพวก key ไอทง item อะไรอย่างงี้เหรอ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้นี่ไอ้เนี่ยขวดขวดขวด
ปลาหอกดิ
เออปาปาปาของใส่มันได้ป่ะ
มันให้เก็บขวดอะ
หรือว่าแค่มันเก็บของอย่างเดียว มันมันต้องมี key item หรือ item อะไรสักอย่างให้เราเนี่ยมันยังม่วงอยู่เลย
กูปาหอกแม่งเลยอื้อ อ้าว
<laughs>
<laughs>
มันเด้งว่ะ
มันให้ปลาหินมันปลาหินได้เออนี่ไง
มีเขียนด้วยว่า day one ด้วย ได้ไหมหรือว่าเราต้องตีเชือกข้างบนมันก่อนให้มันร่วงมา
ไปออกแล้วลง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 แล้ว
มีอะไรมีมันต้องมี key item อะไรสักอย่าง
ไฟฉาย
ไปกิน
เวฟ อีเวนต์กับไฟฉาย
อุ้ยดีได้มาก่อน
อุ้ย
ได้อะไรไปอันหนึ่งนะไอหิน
กี่แบต
หินเมื่อกี้ได้อะไรไปกันนะ
ไม่น่าละมันให้แบตมาเยอะอยู่
ไอ้ลงล่างห่อลงล่างตามแม่น้ำมา
กูได้ยินเสียงวิ่งแต่คงไม่ใช่เสียงวิ่งของพวกมึงใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
เดียแล้วแม่งโคตรหล่อเลยตอนกลางคืน
เฮ้ยเดเติ้ลโลงไปแล้ว ไอ้เดเติ้ลมันสมจริงเหรอโลกไปเสียงหายเลย
ไอ้เหี้ยแม่งแหลกเลยโหลดน้ำไอ้เหี้ย
เป็นไงเดเติ้ล
อะไรเนี่ยแบตเตอรี่
ตายป่ะ
ไม่ตายไม่ตายตกลงน้ำพอดี
เฮ้ยเดี๋ยวคาแบตเตอรี่เหรอเมื่อกี้เหมือนขึ้นมาแวบขับรถไปด้วยเหรอ
ใช่ เนี่ยไม่มีแบตเตอรี่ให้
มันมึงวิ่งเดินอ้อมไปทางไหนวะ
อ่าอยู่บนหน้าผาเมื่อกี้ตอนเราออกมาจากถ้ำเราต้องเดินขึ้นไปข้างบนไหมแล้วค่อยเดินอ้อมมา
มัน
เชี่ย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 
อ้อยังมีอีกว่ะ
ได้ยินเสียงเดินรอบตัวเลย
มันกำลัง
โอ้โห
ไอ้เหี้ยมันกำลังล้อมเราเว้ยมันพยายามล้อมล่าเรา
คือภาคก่อนมันยังมีแสงแสงจันทร์ให้เราป่ะ
เฮ้ย เฮ้ยขับรถมา
เออเห็นอยู่นี่แบตเตอรี่รถ
เนี่ยขับรถจริงเนี่ย
เราไปหาที่สร้างบ้านกันไหมเราเดเติ้ลมาก่อน
มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวมันให้กูกินอะไรดอกไม้เฮ้ยกูกินดอกไม้ได้
เควิน
เฮ้ย
ใครมั่นใจในทีมขับรถบ้าง
เราจะได้ save ก่อน
กูได้ยินเสียง
อะไร
มาไปไหน
นั่งเลยกู
ไม่รู้อะ
นั่งค่ะเสียงมันมาแล้วเสียงมันมาแล้วเสียงมันมาแล้วทำอะไรสัก
หาสักที่ก่อนก็ได้แป๊บนึงนั่งแป๊บนึง
นั่งหมดยัง
อย่าง
นั่งหมดยัง
นั่งนั่งแล้วแต่เควินยังไม่นั่ง
ช่างหัวเควินเถอะ
อ๋อยังเหรอ รู้สึกมัน
โอ้ย
โอ้ ไม่รู้ว่ามองไม่เห็นมองเห็นแต่ข้างหลังกันตอนเนี้ย
มัน มันไม่ได้ขยับแบบนั้นด้วยนะเว้ย
เออ
เชี่ย
แม่งสมแล้วจะเป็นรถกอล์ฟไอ้เหี้ย
เราจะลงแล้วเดินไป
อยากได้เทปอ่ะเหี้ยของของไม่
อ้าวไอ้เหี้ยกูแบบ Star Wars Attack
เราจะหลับแล้วเรามานอนก่อนไหม
นอนก่อนดิเหี้ยเราเราแม่งเท่ากันแล้วเราแม่งไม่ได้นอนเหมือนกัน
เนี่ยไอไอ เควินมันสร้าง shelter อันเล็กๆมาตรงเนี้ยแบบซ้อนกับตรงที่เรากำลังจะสร้างอยู่เนี่ย
ซ้อนเลยเหรอ
เนี่ยกดนอนได้เนี่ยอันเนี้ย
เอาเหี้ย
อ๋อเดี๋ยวละ นอนละ
เออเออ
ขาดอีกคนนึง
นี่ไงเอ้ากดแซเฉย
เอาหายไป
โอเค
แต่
สองคน
ได้ละ เมื่อกี้กด E เฮ้อ หิว
อ๋อกูลืม
หนึ่งบิวเออไปสร้างสร้างแคมป์ไฟหน่อย เพราะตอนนี้เราหิวแบบว่าเลือดจะหมดเลย
เออ
นี่ไงแค่ไฟ
เมื่อกี้กูกินเห็ดใกล้ๆอ่ะ
อ๋อ อันนี้คืออะไรมึงเป็นคนสร้างเหรอ
เออ
อ้าว
อยู่หมดไหนวะแคมป์ไฟอ่ะ
ก็มันไม่มีโหมดไหนเว้ยมึงต้องคราฟมือเว้ย
อ้าวเฉียด
อ๋อ ช่วยด้วย
มึงต้องหยิบแท่งไม้ขึ้นมาแล้วก็
อ้าวเฮียล้มแล้วเหรอ
มันไม่มีอาหารกิน น่าต้องถือท่อนสูงกับว่าเออจะตายอีกแล้วยังไม่มีข้าว
ไอ้เหี้ยกู กูไม่รู้อ่ะกูกินทุกอย่างแล้วตอนเนี้ยไอ้เหี้ยกูป่วยกูแดกอะไรไปวะเนี่ย เก็บของ
เห็ดกินได้ป่ะ
เห็ดกินได้เห็ดกินได้เห็ดกินได้
งำ มันก็ไม่ได้เพิ่มเลือดอ่ะ
กูไม่สนแล้วเรื่องไม่เรื่อยกูสนจากความหิวกูแม่งโคตรต่ำกูต้องการกินทุกอย่าง
เอ้ยอะไร
อะไรวะ
คนป่าอยู่ข้างๆเลยสองตัวอื้อกูควยเลย
ไอ้ เฮ้ยเราฆ่ามันฆ่ามันแล้วกินมันฆ่ามันแล้วกินมันกูหิวกูหิว
ทำไมมันเหมือนลิงจังวะ แป๊บนึง
มันหนีไปแล้ว
อ้อ เพื่อนใน stealth kill
เอาไอ้ห่ออยู่ไหน
โดนหลังโอ้ล้มเหมือนกัน
อยู่ที่บ้านนี่แหละ
ผู้อยู่ไหนกันวะ
อยู่ตรงเต็นท์สองคนเลย
อยู่ที่เต็นท์เนี่ย
ไม่
กำลังอ่าน
ไอ้ เหี้ยชุบไอ้หินก่อนแล้วกันว้าย
มาปีนขึ้นบนหินอะ โอ้ทำโอ้โดนอีกรอบ
ช่วยด้วยเราจะไม่เกิดใหม่แล้ว
ไอ้เหี้ยกูปลุกไอ้หินมาให้โดน
กูล้มอีกรอบหนึ่งแล้ว
<laughs> ปลุกหินมาให้โดนฆ่าแม่ง
เออจะตายแล้ว อ้าว
เชี่ย
เอาตัวนี้ก่อนเลย
เฮ้ยซ้ายซ้ายซ้ายโอ้โหมึงวิ่งลงน้ำอีกแล้ว
เนี่ยเลือดเหลือ
เดี๋ยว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 
อ้อ
ขีดเดียว
อ้อมหน่อยแล้วเอา
คือเกมนี้มันวิ่งลงน้ำได้เหรอ แล้วเรามาทำเป็นกองไฟท่อนสูงไปเลย
มันก็ต้องถือท่อนซูมก่อนอ่ะ
ยางแล้ว
ถือไม่ได้ทำไมไม่
ไม่ใช่เราอ่ะไม่ใช่เรามึงก็ลองทำดูดิมันก็แบบ
ทำไมทำไมกูถือไม่ได้ก็ไม่รู้อ่ะเนี่ยไอ้ท่อนสูงกันเนี่ย
อันนี้มันตัดไม่นานแล้วมั้งเฮ้ยไม่จะโดดตี stealth kill ได้ด้วย
มีคนมีคน
โอ้ย
โอ้ มันก็ไป กระโดดถอยหลังมันตีโดนเราได้ด้วยเหรอวะ
เออมันโดดถอยหลังอะไอ้เหี้ยกูกูไม่ฟันไปมันโดดถอยหลังทันทีเลยเว้ยโคตรเหี้ยเลย
อยู่ข้างหลังเว้ยเมื่อกี้
เฮ้ย
ทุกสถานะที่เรามีมันไม่ได้หายไปไหนเลย
ไม่สนแล้ว ฆ่าแม่งเหอะเหี้ยแล้วกินพวกมัน
กูมันง่ายอ่ะ
กูแม่งย่างเสร็จปุ๊บแม่งโดนคนป่าแย่งแดกไปแล้ว
เจียใช่เหรอ
เฮียเสียง
หายไปแล้วอ่ะ
เสียงคนมาอีกแล้วไอ้เฮียเอ้ย
มันป่ามาเยอะแล้วนะมันใส่ชุดมันแต่งแต่งเต็ม
เอ้ยไปแต่งเต็มหมอไหนวะไหนวะ
แต่งเต็มมันก่อสามมันก่อสาม
ไหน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 ฆ่ามันแล้วกินมัน มึงแต่งเต็มมา
มาดิว่ามึงไม่เจอสิ่งที่มนุษยชาติเรียกว่า
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ห่อมันขึ้นต้นไม้
ไฟคัมภีร์ ไหน
น่ามันขึ้นต้นไม้ไอ้เหี้ย
อันนี้รถปุ๊บหนีเลยเหรอ
เนี่ยมันอยู่ต้นไม้เนี่ยมันโดดโดดโดดอย่างงี้กูฆ่าแม่งดีกว่า
นี่
เฮีย
แม่งเลยแตกเลย
ตายไหม
แตกเลยเมื่อกี้ตัวมันแตกแบบทีโพเลยแต่ต้นมีตัวนึง
ไอ้ห่อกินดิบๆได้เว้ย
ไอ้ไอ้กระโดดมา
เนื้อมันกินดิบได้
โอ้ยโอ้ย
ไอ้เฮียซ้ำล้มแล้วต้องซ้ำล้มแล้วซ้ำเฮีย
ดิบๆไง
กดค้างอ่ะ
ต้องตัดชิ้นส่วนมันก่อนเนาะ
ต้องตัดก่อน มันไม่ได้เกิดมาเพื่อให้คนฉลาดเล่นนะ เอ้ยมันไม่ได้เกิดมาให้คนโง่เล่นนะ
ตัดท่อนไม้ให้สั้นลงแล้วสั้นลงอีก
ไอ้เหี้ยกูโง่จัดเลยเล่นเกมนี้เฮ้ยตรงนี้มันสวยมากอ่ะ
ถ้าสงสัยว่าจะสร้างแคมป์ไฟอันใหญ่ๆยังไง
ตรงนี้สวยมากแถมมีน้ำตก สร้างบ้านตรงนี้ดีกว่า
นี่เหรอโอ้โห โลกาซ่ามัน advance เลยเพราะมันต้องหยิบมาแบบว่า
เราต้องตัดเองเนี่ยเหรอ
มันต้องหยิบมาแบบว่าวางๆมีมีเอามาตั้งตรงๆแล้วก็เลือกด้วยนะจะตัดท่อนครึ่งบนครึ่งล่าง
เออกูกูว่าตั้งตรงๆไปแม่งไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อกูตั้งตรงๆไปเรื่อยๆ
แล้วมันก็เอาเอาไม้ท่อนอื่นมาวางทาบได้เหมือนเหมือนเวลาเอาไม้พอมารวมกันอะ
สร้างแบบว่าเราต้องตัดเองเงี้ยเหรอไอ้เหี้ย โอ้โห
แต่ว่าสมุดไกด์มันมีมันมีหน้าที่แค่บอกว่าเราต้องโยนยังไงดิ
ไอ้เหี้ยเอ้ยห่อแม่งกินดอกไม้ได้ปะกินดอกไม้อย่างเดียวละ
เปิดไกด์ดูแป๊บ
กินดอกไม้แล้วความหิวไม่ได้เพิ่มเลยแล้วกูกินไปทำไมเอากูป่วยเลยทันทีเหี้ย
เราต้อง จุดไม้ไฟอันเล็กก่อน
เฮียกูกินเห็ด
แล้วก็ผ่าฟืนครึ่งหนึ่ง
กูแม่งเด็กเห็ด เฮีย
อ๋อ โอเค
แมง
วากาตะ
เฮียแมงมุมกินได้ไหมเนี่ย
แล้ววันหนึ่งสร้างแคมป์ไฟอันใหม่แบบ
โอ้ตีสติ๊กทีแม่งได้มานิดเดียวแม่ง เบอร์รี่กินไม่ได้
ช่วงช่วงแห่งการเรียนรู้
ได้กูชอบการเรียนรู้มาก